ในที่สุด Samurai Jack ซีซั่นที่ สี่ ก็เดินทางมาถึงตอนจบกันแล้วนะครับ ซึ่ง Samurai Jack เนี่ยเรียกว่าเป็นซีรีส์ที่มีตอนจบที่ค้างคาจนกลายเป็นตำนานมากที่สุดเรื่องหนึ่งเลย เพราะว่าหลังจากนี้พวกเขาจะถูกแคนเซิลรอบฉาย และกลายเป็นซีรีส์ที่ถูกทิ้งร้างไปอย่างน่าเศร้า เราก็เลยถือโอกาสนี้พาทุกคนย้อนกลับไปชมกันหน่อยว่าตอนจบของ part นี้เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนที่ สิบสาม ปีให้หลัง เราจะได้เจอกับหนึ่งในสุดยอดซีรีส์ที่ได้รับการสานต่อ และมีตอนจบที่ดีที่สุดตลอดกาลเรื่องหนึ่งเลย อย่างซามูไรแจ็คซีซั่นที่ ห้า ที่การันตีความเดือด โหด มันที่สุด ไปเราอย่ารอช้าครับ ฝากกดไลค์คนละหนึ่งครั้ง แล้วเราไปลุย part จบของซีซั่นที่ สี่ กันได้เลย
Gotta get back, back to the past, Samurai Jack.
ในค่ำคืนที่อากาศแปรปรวน ฝนฟ้าคะนองตกหนักลงมาจนมองไม่เห็นพื้นถนน ในตรอกซอกซอยแห่งหนึ่งของเมืองไร้ชื่อที่ดูจะไม่ใช่เมืองธรรมดา เราจะสังเกตเห็นรถยนต์คลาสสิกที่ดูล้าสมัยจอดอยู่ท่ามกลางสายฝน โดยที่คนขับนั้นเป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งตาสีแดงฉาน เขาใส่ซีดีเพลงเข้าไปในเครื่องเล่น และนั่งฟังเพลงคลอไป ขณะที่ตัวเองก็จะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับเราคนดูฟังว่าเขามานั่งที่นี่ได้อย่างไรหุ่นตัวนี้บอกว่าเขานั้นเกลียดฝนมากๆ เพราะมันทำให้ตัวเขาอ่อนไหวและคิดถึงยอดหวานใจมากกว่าเดิม แต่นั่นทำให้ทุกคนสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าทำไมผมถึงมีความรู้สึกกลัวและรู้สึกคิดถึงใครบางคนด้วย ทั้งที่ตัวเองเป็นหุ่นยนต์แท้ๆ ก่อนที่เขาจะเริ่มเล่าย้อนกลับไปในวันที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นมันเป็นวันที่จอมมารเถลิงอำนาจและเริ่มยึดครองทุกพื้นที่บนโลกใบนี้ ซึ่งแน่นอนอำนาจของจอมมารสามารถช่วงชิงอำนาจจากทุกชีวิตบนโลกได้อย่างรวดเร็ว แต่มันยังไม่เร็วพอไม่ทันใจ เขาต้องการเป็นเจ้าของทุกพื้นที่บนโลกให้เร็วขึ้นกว่าเดิม ก็เลยต้องการสร้างกองทัพหุ่นยนต์ขึ้นมา และหวังว่านี่จะเป็นกองกำลังที่ภักดีและซื่อตรงกับเขามากกว่าสิ่งมีชีวิตใดๆโดยขั้นตอนการสร้างหุ่นยนต์นั้นก็เป็นไปอย่างราบรื่น เพราะจอมมารนั้นได้เกณฑ์เหล่านักวิทยาศาสตร์ที่ชั่วร้ายมาทำงานให้กับเขาเหมือนตอนสร้างหุ่นสังหารตัวอื่นๆนั่นแหละครับ โดยกรรมวิธีการสร้างนั้นก็เต็มไปด้วยทรัพยากรที่ไปกดขี่เขามาจนกระทั่งได้หุ่นยนต์มาเป็นตัวเป็นตน แต่ช่วงแรกๆมันจะเป็นหุ่นกากๆที่ใช้งานไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ จนกระทั่งผ่านการพัฒนามาเรื่อยๆ และได้เป็นโมเดล X ขึ้นมา ซึ่งเป็นซีรีส์หุ่นยนต์สังหารที่ได้เรื่องที่สุดแล้วในตอนนั้น โดยจะมีลักษณะเป็นหุ่นยนต์นักฆ่าสวมเสื้อคลุมสวมหมวกที่มีปลายปีก อารมณ์แบบหนังฟิล์มนัวสมัยก่อนนั่นแหละครับ และเมื่อเจอโมเดลที่ใช่เหล่านักวิทย์ก็สร้างกองทัพหุ่นยนต์โมเดล X ขึ้นมาเพื่อช่วยจอมมารครองโลก ซึ่งแน่นอนหุ่นพวกนี้ทำงานได้ดีเกินคาด และกลายเป็นหุ่นยนต์ซีรีส์ที่จอมมารชอบที่สุด แต่ทว่ามันกลับมีหุ่นยนต์ซีรีส์ X ตัวหนึ่งในนาม เอ็กซ์ สี่สิบเก้า เขาผู้นี้เป็นหุ่นยนต์ที่มีชีวิตจิตใจ เพราะครั้งหนึ่งนักวิทย์คนหนึ่งเนี่ยอยากจะทดลองอะไรบางอย่างด้วยการฝังชิปรับรู้อารมณ์ลงไปในตัวของ เอ็กซ์ สี่สิบเก้า โดยทั้งหมดที่ทำก็ทำไปเพื่อความสนุกสนุกเท่านั้น เขามองว่าเวลาเห็นหุ่นยนต์มีอารมณ์ และก็มีความรู้สึกเนี่ยมันรู้สึกตลกดีนะครับแต่คนที่ไม่ตลกด้วยก็คือ เอ็กซ์ สี่สิบเก้า ที่มีความรู้สึกแบบมนุษย์ไปแล้ว โดยเขาเริ่มสัมผัสความรู้สึกโกรธได้ก็ตอนที่ออกปฏิบัติภารกิจที่จอมมารสั่ง โดยครั้งนั้นเป็นการกวาดล้างกลุ่มกบฏที่แอบซ่อนตัวแบบลับๆ แต่พอพวกหุ่นสังหารมาถึงก็เกิดการต่อสู้ขึ้น แต่ทว่าสุดท้ายแล้วกลุ่มกบฏนั้นมีความรอบรู้มากกว่า และมีความพลิกแพลงมากกว่า เพราะว่าตัวเองเป็นมนุษย์ไม่ได้ทำอะไรเป็นเส้นตรงเหมือนกับหุ่นยนต์ แต่หารู้ไหมว่ามันมีอาวุธลับชิ้นหนึ่งที่พวกกบฏไม่คาดคิดมาก่อน เอ็กซ์ สี่สิบเก้า ที่มองเห็นเพื่อนหุ่นยนต์ล้มตายจนเกลี้ยงเกิดรู้สึกโกรธขึ้นมา และใช้ความรู้สึกนึกคิดของเขาเนี่ยไตร่ตรองการต่อสู้ของมนุษย์ และใช้ความแข็งแกร่งของหุ่นยนต์เข้าต่อสู้จนกวาดล้างกลุ่มกบฏมาได้ ล้างแค้นให้เพื่อนหุ่นยนต์ได้สำเร็จ ซึ่งที่จริงมันเป็นมุมมองของคนชั่ว และเขาก็กำลังทำงานให้กับคนชั่วอยู่ด้วยนั่นแหละ เพียงแต่หุ่นที่เพิ่งมีความรู้สึก ยังไม่รู้ว่าอะไรคือความผิดชอบชั่วดีนั่นเองทว่าในตอนนั้นเขาบังเอิญได้เจอกับลูลูหมาปักที่ยิ้มกว้างและมีลิ้นเป็นรูปหัวใจหุ่นยนต์ผู้ไม่เคยเห็นอะไรสดใสเท่านี้มาก่อนก็ตกหลุมรักเข้าอย่างจังและยกให้ลูลูเป็นแม่หวานใจนับตั้งแต่นั้นและเมื่อเจอรักแท้หุ่น เอ็กซ์ สี่สิบเก้า ตัวสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่อย่างตัวเขาเนี่ยก็ตัดสินใจลาวงการและถอนตัวออกจากกองทัพไม่กลับไปเหยียบถิ่นเดิมอีกเลยซึ่งมันก็โชคดีตรงที่ช่วงนั้นเนี่ยเหล่านักวิทย์ได้คิดค้นหุ่นยนต์สังหารชุดใหม่ขึ้นมาซึ่งก็คือพวก Beetle Drones ที่จอมมารจะใช้หลังจากนี้ไปตลอดนั่นแหละครับ เอ็กซ์ สี่สิบเก้า กับลูลูแม่หวานใจออกตลอนใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขพวกเขามักไปตามงานดนตรีเพราะรักในเสียงดนตรีเหมือนกันซึ่งก็เหมือนจะไม่มีอะไรให้ต้องกังวลในชีวิตอีกแล้วใช่ไหมล่ะครับจนกระทั่งจอมมารได้เจอกับอุปสรรคชิ้นโตเข้าให้เมื่อเขาไม่สามารถเอาชนะซามูไรตนหนึ่งผู้มาจากอดีตได้แถมยังเสี่ยงที่ตัวเองจะถูกสังหารอีกด้วยและไม่ว่าจะส่ง Beetle Drones หุ่นยนต์สังหารรุ่นล่าสุดที่เก่งและมีกองทัพใหญ่โตขนาดไหนไปสู้ก็ตามก็ไม่สามารถจัดการกับซามูไรผู้นี้ได้เลยทำให้จอมมารนั้นต้องย้อนกลับมาหุ่นรุ่นก่อนหน้าที่หลงเหลืออยู่และก็ได้ทราบมาว่าหุ่น เอ็กซ์ สี่สิบเก้า ที่ว่าเนี่ยมันถูกทำให้มีชีวิตจิตใจและมีหมาตัวหนึ่งเป็นดั่งกล่องดวงใจของมันทีเนี้ยเรื่องเลวร้ายก็เกิดขึ้นเพราะจอมมารนั้นได้ลักพาตัวลูลูไปจากอ้อมกอดของ เอ็กซ์ สี่สิบเก้า และบังคับให้เขาไปสังหารซามูไรแจ็คไม่งั้นจะไม่ได้เจอหน้ากับหวานใจอีกเลยทำให้หุ่นสังหารตัวเนี้ยไม่มีทางเลือกกลับมาสวมชุดนักฆ่าอีกครั้งและต้องยกเลิกแผนถอนตัวกลับไปรับใช้จอมมารอีกและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดก่อนภาพจะตัดมาที่ เอ็กซ์ สี่สิบเก้า ที่นั่งอยู่ในรถตอนฝนตกอีกครั้งตอนเนี้ยเขาได้สืบมาจนรู้แล้วว่าซามูไรแจ็คซ่อนตัวอยู่ที่ไหนมันคือโรงงานผลิตหุ่นยนต์เก่านั่นเองซึ่งตลอดการสืบสาวราวเรื่องมาเนี่ยเขารู้ตัวว่าขนาดหุ่นสังหารที่ดีที่สุดอย่าง Beetle Drones ยังทำอะไรซามูไรผู้นี้ไม่ได้เลยไม่ว่าจะด้วยฝีมือไม่ถึงขั้นหรืออะไรก็แล้วแต่และยอมรับว่าแจ็คนั้นคือยอดฝีมือที่แท้จริงและตัวเขาเองที่มารับทำภารกิจนี้ก็อาจจะไม่รอดกลับไปด้วยซ้ำแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เขาถูกบังคับให้ต้องทำเรื่องชั่วไม่งั้นลูลูจะเป็นอันตรายและตอนนี้เมื่อไหร่ที่ฝนหยุดตกเขาจะเข้าไปเอาชีวิตของแจ็คมาแลกกับการเป็นอิสระของแม่หวานใจทันทีพลางดูรูปของลูลูไปด้วย เขาคิดถึงเธอเหลือเกิน และเมื่อฝนหยุดตกปุ๊บ เอ็กซ์ สี่สิบเก้า ก็พร้อมปฏิบัติภารกิจที่อันตรายถึงชีวิต เขาควักปืนออกมาสองกระบอก และบุกเข้าไปในโรงงานทันที บรรยากาศตอนนี้นั้นเรียกว่าเงียบสงัด ไม่มีการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตเลยเขาค่อยๆระวังตัวเดินเข้ามาเรื่อยๆ แต่ยังไม่พบสิ่งผิดปกติ โดยจะมีจังหวะที่ เอ็กซ์ สี่สิบเก้า ใช้ความรู้สึกของตัวเองยิงไปที่เป้าหมาย แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งเขาลองกราดยิงดูเพื่อจะพบสิ่งผิดปกติ แต่ก็ไม่พบอะไรเหมือนเดิม มันเงียบมากๆ เงียบเสียจนตัวเขาเริ่มรู้สึกหวาดระแวงขึ้นมา จนกระทั่งควันจากท่อที่กระสุนเขาเผลอไปโดนเนี่ยได้ปกคลุมไปทั่วบริเวณ เขาสังเกตเห็นเงาของอะไรบางอย่างคล้ายกับคน เสร็จฉันละ เขารีบหยิบปืนยิงไปที่นั่นทันที และร่างนั้นก็ล้มลง เอ็กซ์ สี่สิบเก้า ที่คิดว่าตัวเองนั้นจัดการกับซามูไรได้แล้ว ก็รีบเดินมาเช็คที่เกิดเหตุ แต่ความน่าสะพรึงกลัวกำลังจะเริ่มต้นขึ้นหลังจากนี้เมื่อหุ่น เอ็กซ์ สี่สิบเก้า กลับพบว่าร่างที่เขาปลิดชีพไปนั้น มันดันเป็นหุ่นของซีรีส์ X อีกตัวที่เคยสร้างทิ้งเอาไว้ในโรงงานเก่าแห่งนี้ โดยมีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลย หลังจากนั้นเขารู้ทันทีว่าตัวเองได้เสียท่าให้กับซามูไรยอดฝีมือเข้าให้แล้วทันทีหลังจากความคิดนั้นแวบเข้ามาในหัว เงาดำที่เราคุ้นเคยก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังร่างของเขา เสียงตวัดดาบดังขึ้น ทันใดนั้นตาสีแดงฉานของเขาก็เริ่มแวบถี่ลง และร่างของ เอ็กซ์ สี่สิบเก้า ก็ล้มลงกับพื้นทันที ซามูไรแจ็คได้สังหารเขาลงเรียบร้อย พอรู้ว่านี่คือหุ่นสังหารที่จอมมารส่งมาจัดการกับเขา เราจะเห็นหุ่น เอ็กซ์ สี่สิบเก้า นอนจมกองน้ำมันของตัวเอง โดยที่แจ็คก็กำลังจะเดินจากไป แต่ก่อนจะจบ เอ็กซ์ สี่สิบเก้า ได้บอกแจ็คก่อนสิ้นใจว่าฝากดูแลลูลูด้วย ทำให้แจ็คตระหนักได้ว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ไม่ใช่หุ่นไร้อารมณ์แบบตัวที่ผ่านมา และแสดงสีหน้าเศร้าใจออกมาอย่างเห็นได้ชัด ก่อนที่แจ็คจะ move on และเดินจากไป พร้อมกับที่ เอ็กซ์ สี่สิบเก้า ก็สิ้นใจลงพอดี เป็นการจบชีวิตลงในที่ที่ผลิตตัวเขาขึ้นมาเองนั่นแหละ แต่เรื่องที่น่าเศร้ากว่านั้นก็คือชะตากรรมของลูลูในมือของจอมมารนั้นจะเป็นอย่างไร และแจ็คได้รับรู้สิ่งที่ เอ็กซ์ สี่สิบเก้า พูดก่อนตายและได้ตามไปช่วยหรือเปล่าเป็นปริศนาสุดหดหู่ที่ฝากทิ้งท้ายเอาไว้ในช่วงตอนจบของตอนนั่นแหละครับ หลังจากนี้เรื่องจะพาเราย้อนกลับไปในอดีตอีกครั้ง ในตอนที่แจ็คถูกส่งมาฝึกวิชาอย่างประเทศอียิปต์ซึ่งพอมีคนมาส่งถึงที่นี่ปุ๊บเนี่ยแจ็คจะได้เจอกับอาจารย์ที่จะฝึกฝนเขา ซึ่งพออาจารย์เห็นหน้าปุ๊บก็รู้ทันทีว่านี่คือลูกของจักรพรรดิอย่างแน่นอน เพราะหน้าถอดแบบมาเหมือนกันเป๊ะเลย หวนได้นึกถึงวันที่เขาสอนจักรพรรดิญี่ปุ่นในอดีตเลย ซึ่งพอพูดแบบนี้แจ็ควัยเด็กก็ซึมทันที เพราะเขาปล่อยให้จอมมารลักพาตัวพ่อไปทั้งที่ทำอะไรไม่ได้เลย ซึ่งอาจารย์ก็จะให้กำลังใจและบอกว่าข้ารู้จุดประสงค์ที่เจ้ามาที่นี่ดีซามูไรน้อย จอมมารจะกลับมาอย่างแน่นอน และเจ้าจะเป็นความหวังเดียวของโลกของเรา ระหว่างนี้ท่านอาจารย์ก็จะพาแจ็คเดินชมรอบๆที่นี่ ซึ่งก็จะเห็นวิถีชีวิตของชาวอียิปต์โบราณ และทุกคนต่างก็ฝึกฝนตัวเอง เพื่อรับมือในวันที่จอมมารจะกลับมา รวมถึงการพูดถึงภารกิจในการฝึกฝนซามูไรน้อยหนึ่งเดียวที่จะใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิในการปราบจอมมารให้จงได้ด้วย พร้อมทั้งต้อนรับแจ็คเข้าเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยการทาสี ที่สื่อถึงสัตว์นักล่าทั้งหลายที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังก่อนจะพาไปนั่งชมพิธีต้อนรับที่เป็นการเต้นรอบกองไฟในบรรยากาศที่ขลังสุดๆซึ่งแจ็คเองนั้นก็จะได้เจอกับลูกชายของอาจารย์ที่ตอนแรกก็ไม่กินเส้นกันสักเท่าไหร่แต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อได้ฝึกฝนวิชาการต่อสู้ร่วมกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแจ็คกับเด็กอียิปต์คนนั้นก็เริ่มสนิทกันราวกับว่าโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กเลยโดยเราจะได้เห็นมุมมองต่างๆที่เป็น unseen ของอียิปต์ผ่านการผจญภัยของเด็กน้อยทั้งสองคนที่นอกจากจะทำให้แจ็คเก่งการต่อสู้ขึ้นแล้วยังได้เรียนรู้โลกที่สวยงามที่เขาจะต้องปกป้องมันในอนาคตอีกด้วยแต่ทว่าเรื่องดีๆนั้นมักผ่านไปไวเสมอเมื่อคืนหนึ่งที่แจ็คกำลังหลับอยู่ไกลจากตัวหมู่บ้านไปมีโจรกลุ่มหนึ่งแอบลอบโจมตีชาวอียิปต์โบราณขณะหลับไหลเพื่อตามหาเด็กคนหนึ่งก่อนที่พวกมันจะจับตัวทุกคนในหมู่บ้านไปจนหมดเหลือเพียงแจ็คคนเดียวที่ไหวตัวทันและซ่อนตัวดูสถานการณ์อย่างเงียบๆก่อนที่จะแอบตามกองโจรนั้นไปด้วยวิชาย่องเบาจนกระทั่งมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ถูกยึดกลายเป็นรังโจรไปแล้วแจ็คสังเกตหัวหน้ากลุ่มนั้นจับตัวพวกของแจ็คไว้ในกรงแต่ดีที่พวกเขาไม่ได้บาดเจ็บอะไรก่อนที่มันจะร่ายมนต์สร้างกองไฟให้เป็นหน้าจอมมารขึ้นมาเพื่อปลุกใจเหล่านักเลงโจรทั้งหลายว่าจอมมารผู้ชั่วร้ายได้สัญญากับพวกเราว่าจะมีสมบัติล้ำค่ามอบให้มากมายหากเราส่งตัวเด็กน้อยผิวขาวคนนั้นมาให้กับเขาได้ซึ่งเด็กน้อยผิวขาวคนนั้นก็หมายถึงแจ็คนั่นเองแหละครับซวยแล้วเมื่อความจริงปรากฏแจ็คก็รู้ทันทีว่านี่ทุกคนต้องมาซวยเพียงเพราะตัวเขาเนี่ยนะไม่ได้การแล้วแจ็คน้อยต้องทำอะไรสักอย่างทีนี้เด็กน้อยก็เลยตัดสินใจแอบขโมยอาวุธของพวกนั้นมาชิ้นหนึ่งที่ก็มีน้ำหนักเอาเรื่องเลยเมื่อเทียบกับเด็กตัวเล็กๆอย่างเขาแต่แจ็คนั้นไม่ยอมแพ้โดยใช้แรงจูงใจที่จะช่วยทุกคนกลับมาให้ได้เป็นแรงผลักดันผสมผสานกับวิชาการต่อสู้ที่วิวัฒนาการมาจากเหล่าสัตว์ป่าไม่ว่าจะความว่องไวของชีต้าความพลิ้วของกวางความคล่องแคล่วของลิงและความดุดันแบบสิงโตเมื่อแจ็คใช้อาวุธนั้นจนคล่องเขาก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือทุกคนแล้วโดยได้หยิบดินมาป้ายหน้าเป็นสัญลักษณ์ของชนเผ่าอียิปต์เป็นนัยยะถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับทุกคนและบุกเข้าไปสู้กับกองโจรแบบตรงๆเลยซึ่งสุดท้ายแล้ววิชาการต่อสู้ที่แจ็คฝึกฝนมานั้นก็สามารถเอาชนะกองโจรและปลดปล่อยพวกพ้องได้สำเร็จและก่อนที่ตอนนี้จะจบลงอาจารย์ของแจ็คจะเดินมาขอบคุณเขาและบอกว่าการฝึกของเจ้าที่นี่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วซามูไรน้อยเจ้าจงออกเดินทางต่อไปและกลายเป็นสุดยอดซามูไรผู้ปราบจอมมารให้ได้ล่ะแจ็คน้อมรับคำสอนของอาจารย์และจับมือกับเพื่อนของเขาเป็นอันปิดฉากการฝึกฝนที่เข้มข้นณอียิปต์ลงในฉากนี้ และในตอนต่อไปนี้นะครับมันจะเป็นตอนจบของซีซั่นที่สี่ที่หลังจากนี้ซีรีส์ของ Samurai Jack จะต้องหยุดลงเพราะถูก cancel ไปนะครับคือเรียกว่าเป็นการ cancel อย่างไม่เป็นทางการก็แล้วกันเพราะเขาตัดจบแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันจบนะครับซึ่งตัวของผู้สร้างเจนดี้ทาทาคอฟสกี้หลังจากนี้ก็จะมีประกาศว่าจะสร้างหนังโรงของแจ็คเพื่อเป็นการปิดฉากอย่างสมบูรณ์แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับถูกยกเลิกไปอีกครั้งซึ่งเป็นเรื่องที่ น่าเศร้าสำหรับแฟนๆ มากเลยแหละครับ เพราะว่าเรื่องราวของซามูไรแจ็คนั้นยังไม่ได้ถูกสานต่อ และมันยังไม่ได้จบบริบูรณ์ และตอนต่อไปนี้ก็คือตอนปิดฉากของซามูไรแจ็คเวอร์ชันคลาสสิกในซีซั่นที่ สี่ ก่อนที่จะไปลุยกันต่อในภาคต่อสุดเข้มข้นในซามูไรแจ็คซีซั่นที่ ห้า ที่สร้างโดย Adult Swim ที่การันตีความดิบเถื่อนอย่างแน่นอนแหละครับไปเราไปลุยตอนจบของซีซั่นที่ สี่ กันต่อดีกว่าคือตอนจบของซีซั่นที่สี่เนี่ยมันจะเป็นตอนที่แจ็คบังเอิญไปเจอกับเด็กทารกคนหนึ่งครับซึ่งพอไปเจอปุ๊บเด็กนั่นก็กำลังจะโดนหุ่นสามตัวจะจับไปทำอาหารพอดีเขาก็เลยต้องเข้าไปปกป้องและพาวิ่งหนีออกมาทำให้ตอนนี้กลายเป็นเรื่องซามูไรแจ็คเวอร์ชั่นซามูไรพ่อลูกอ่อนไปแบบงงๆเพราะตลอดทั้งตอนเนี่ยแจ็คจะต้องปกป้องเด็กคนนี้พลางปราบอธรรมไปด้วยนั่นเองแหละครับซึ่งซามูไรแจ็คก็ออกเดินทางต่อแต่คราวนี้ไม่ใช่หาหนทางกลับสู่อดีตนะครับแต่เป็นการตามหาพ่อแม่ของเด็กคนนี้ต่างหากแต่ไม่ว่าจะเดินไปถามที่ไหนหมู่บ้านใกล้เคียงหรือห่างไกลก็ไม่มีทีท่าว่าจะเจอครอบครัวของเด็กน้อยเลยคืนนั้นก็เลยต้องจบที่แจ็คกล่อมเด็กน้อยนอนด้วยนิทานคุณธรรมฉบับโบราณของญี่ปุ่นเรื่องโมโมทาโร่ยอดวีรบุรุษนั่นเองแหละครับอ่ะจนสุดท้ายเด็กน้อยก็ผล็อยหลับไปเช้าวันรุ่งขึ้นเด็กน้อยก็จะหิวนมแบบมากๆจนร้องไห้ฟูมฟายแจ็คก็เลยพยายามหาทางเลี้ยงเด็กให้รอดเลยไปบีบนมจากสัตว์แถวนั้นมาให้กินและก็ผ่านการผจญภัยต่างๆด้วยกันมามากมายแต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเจอครอบครัวของหนูน้อยนี้เลยสักนิดทั้งคู่เลยต้องเดินทางกันต่ออย่างไร้จุดหมายท่ามกลางสายฝนที่ถล่มลงมาแล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจนได้แจ็คบังเอิญถูกนักล่ารางวัลตัวหนึ่งเดินมาดักหน้าแจ็คก็เลยต้องวางเด็กน้อยลงก่อนและจัดการกับนักล่านั่นจนเอาชนะมาได้อย่างไม่ยากเย็นนักแต่ที่แย่ที่สุดก็คือเด็กนั่นได้ซึมซับความรุนแรงจากการต่อสู้มาแล้วเรียบร้อยแถมพอพามาหลบในถ้ำเด็กน้อยก็เริ่มป่วยอีกต่างหากซึ่งแจ็คก็จะดูแลอย่างดีบดยาสมุนไพรให้กินเช็ดตัวให้หายร้อนก่อนจะออกเดินทางต่อในวันถัดมาซึ่งเรื่องร้ายยังไม่จบแค่นั้นเพราะทั้งคู่ได้บังเอิญเจอกับโจรเก่าพวกโจรที่จะจับเด็กน้อยในตอนแรกแจ็คเลยผูกเด็กน้อยไว้ที่หลังและเข้าประจันบานกับพวกนั้นซึ่งแน่นอนโจรกระจอกแบบนั้นน่ะจะเอาอะไรไปชนะซามูไรแจ็คได้ใช่ไหมล่ะครับเขาจัดการมันลงได้อย่างรวดเร็วแต่หารู้ไหมว่าเด็กน้อยได้มองหน้าอันเคร่งขรึมของแจ็คตลอดเวลาและได้ซึมซับทุกอย่างมาหมดแล้วด้วยไม่นานหลังการต่อสู้อยู่ๆครอบครัวของเด็กน้อยกับกลุ่มชาวบ้านก็เดินทางมาแล้วบังเอิญมาเจอกับลูกของพวกเขาแบบพอดิบพอดีแจ็คคืนลูกให้กับแม่ซึ่งก็ได้คำขอบคุณกลับมาแต่ทว่าเมื่อเด็กอยู่ในอ้อมกอดของแม่นั้นแม่ก็ต้องตกใจเพราะว่าเด็กน้อยคนนั้นทำสีหน้าเกลี้ยกล่อมตลอดเวลาแจ็คก็เลยต้องขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นและอธิบายว่าเด็กคนนี้ถูกทอดทิ้งมานานและหลังจากผ่านการผจญภัยกับยอดซามูไรอย่างเขามาเด็กนั่นก็เลยเคยชินกับการออกป่าและการออกพเนจรไปแล้วตอนนี้วิญญาณนักสู้ซามูไรได้ถูกถ่ายทอดไปสู่ตัวเด็กน้อยและนั่นทำให้จิตใจของเขาไหลเวียนไปด้วยเลือดของนักสู้นั่นเองก่อนที่แจ็คจะเดินจากไปพร้อมกับที่เด็กน้อยจะตะโกนว่าโมโมทาโร่ เด็กน้อยวีรบุรุษในนิทานคุณธรรมที่แจ็คเล่าให้เขาฟังนั่นเองไม่แน่นะครับว่าเด็กน้อยผู้นี้ในอนาคตอาจจะโตขึ้นมากลายเป็นโมโมทาโร่ยอดวีรบุรุษคนต่อไปก็เป็นได้และตอนจบของซามูไรแจ็คซีซั่นที่สี่ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับคิดดูนะครับทุกคนตอนจบของซีซั่นที่สี่คือปูทางมาอย่างดีเลยแม้จะไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักที่แจ็คต้องหาทางกลับสู่อดีตมากสักเท่าไหร่แต่ก็มีหลายปมที่ยังไม่ได้ถูกสานต่อและปล่อยให้ค้างคาไว้แบบนั้นนั่นแหละครับก่อนซามูไรแจ็คที่ตอนนั้นเป็นซีรีส์ยอดฮิตจะถูก CN cancel แบบงงๆคิดดูว่ามันน่าเจ็บใจไหมล่ะครับแต่ทว่าซามูไรแจ็คเป็นหนึ่งในเรื่องที่โชคเข้าข้างมากๆเพราะเขาเป็นเพียงไม่กี่เรื่องที่ได้ถูกสานต่อครับเพราะอีกสิบสามปีให้หลังซามูไรแจ็คจะกลับมาในซีซั่นที่ห้าที่ว่ากันว่าเป็นที่สุดของซามูไรแจ็คแล้วด้วยความเดือดดาลไม่มีความปราณีและไม่จำเป็นต้องทำลงช่องการ์ตูนเด็กอีกต่อไปเพราะฉะนั้นบทสรุปของซามูไรแจ็คในซีซั่นที่ห้านั้นมันจึงเป็นซีซั่นที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดและมันก็สมการรอคอยที่ยาวนานกว่าสิบสามปีจริงๆครับเพราะนี่คือซามูไรแจ็คเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเลยและอีกไม่นานนี้ทุกคนก็จะได้สัมผัสกับสรุปซามูไรแจ็คซีซั่นที่ห้าที่เป็นการปิดตำนานของยอดซามูไรมาเดนจรผู้นี้อย่างแน่นอนครับใครที่กำลังรออยู่กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ได้เลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันกับบทสรุปในคลิปหน้าๆครับ